สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำบัวลอยมะพร้าวเผากันนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากว่ามะพร้าวอ่อนที่ประเทศอังกฤษนะคะ มันก็หาซื้อยากก็เลยทำมะพร้าวเผาแทนนะคะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งข้าวเหนียวนะคะ กับน้ำใบเตยจนอ่อนนุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้สักพักประมาณ 10 นาทีนะคะ เราก็มาปั้นก้อนกลมๆ ปั้นบัวลอยค่ะง่ายๆนะคะ วันนี้จะทำบัวลอยชนิดว่าอร่อยนะคะ สูตรนี้อร่อยค่ะ จริงๆแล้วก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะมาบอกความอร่อยนะคะ ก็บัวลอยเป็นของง่าย แต่ว่าทำให้อร่อยต้องมีเทคนิคนะคะ ค่ะ ติดตามชมค่ะว่า Yai L ทำยังไงให้บัวลอยของ Yai L อร่อยมากๆนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ ก้อนกลมๆเรียบร้อยค่ะ เราจะนำไปต้มในน้ำเดือดนะคะ แต่ก่อนที่จะไปต้มนะคะ เรามาทำน้ำเชื่อมกันนะคะ ส่วนผสมก็มีน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ หัวกะทิค่ะ เกลือนะคะ ใส่ส่วนผสมลงไปแล้วก็คนซะก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำไปละลายในหม้อแล้วก็ตั้งไฟ ขณะนี้น้ำก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเตรียมตัวที่จะเอาลงไปต้มค่ะ จัดการเทลงไปหมดเลยนะคะ วันนี้ทำไม่เยอะนะคะ ทำ2ถ้วยนะคะ พอทำเยอะก็จะรับประทานไม่หมดนะคะ Yai L รับประทานคนเดียว นี่นะคะ เวลาแป้งสุกเขาก็จะลอยขึ้นมาเหนือน้ำแบบนี้แหละค่ะ เขาถึงเรียกว่าบัวลอยนะคะ บัวลอย บัวลอย เนี่ยค่ะ ก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้แป้งสุกนะคะ ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ เราถึงจะช้อนออกด้วยกระชอนนะคะสำหรับบัวลอยวันนี้นะคะทำจากแป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ โดยที่ไม่ได้ผสมแป้งอื่นลงไปเลยค่ะ เหนียวนุ่มน่ารับประทานมากค่ะ ตอนนี้ก็จะได้เวลาแล้วนะคะ ที่จะช้อนออกมาใส่ในกะทิสดนะคะ เราจะพักบัวลอยของเราไว้ในน้ำกะทิสดนะคะ เพื่อที่จะได้อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ นี่นะคะ เมื่อบัวลอยของเราสีแบบนี้นะคะ สีใสๆนะคะ เราก็จะตักขึ้น มาใส่ในน้ำกะทิหัวกะทิเลยค่ะ นะคะ หัวกะทิของดิฉันนี่ผสมน้ำมะพร้าวเผาลงไปแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้รสชาติที่หอมมันนะคะ หอมหวานค่ะ วันนี้นะคะบัวลอยเทคนิคดีๆก็จะมี เนี่ยค่ะ ใส่น้ำมะพร้าวลงไปด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะพักบัวลอยของเราไว้ในน้ำกะทิผสมน้ำมะพร้าวเผา แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะมาทำน้ำเชื่อมของเรานะคะ น้ำตาลที่เราแช่เอาไว้นะคะ ผสมน้ำกะทิและเกลือลงไปเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเคี่ยวนะคะ มาเคี่ยวน้ำกะทิของเรา ด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ใครมีใบเตยสดๆนะคะ ใบเตยสดๆก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ ตอนนี้มะพร้าวเผาของเราก็ขูดไว้เรียบร้อยนะคะ ขูดไม่ค่อยสวยเพราะว่าใช้ช้อนขูดนะคะ ที่ต่างประเทศนี้นะคะไม่มี ที่ขูดมะพร้าวขายค่ะ ไปหาซื้อไม่ได้ <laughs> Yai L ก็เลยใช้ช้อนขูดเอานะคะเพื่อนๆ ใส่เนื้อมะพร้าวลงไป เคี่ยวกับน้ำกะทินะคะ น้ำกะทิกับน้ำตาลกับเกลือนะคะ ผสมน้ำมะพร้าวอ่อนที่เหลือลงไปด้วยค่ะ จะได้หอมหวาน นะคะ ชื่นใจ ค่ะเมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็ ใส่บัวลอยที่เรา พักไว้ในน้ำกะทิลงไปเลยนะคะ เราจะไปคนให้เข้ากันค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทำบัวลอยแบบนี้ ขอรับรองว่าอร่อยแน่นอนนะคะ เราจะใช้เวลาต้มต่อนิดหน่อยนะคะ พอกะทิร้อนๆนะคะ ไม่ถึงกับเดือดนะคะ และเราก็จะยกลงมาเสิร์ฟได้เลยค่ะ ได้1ถ้วยใหญ่ๆพอดีเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะแบ่งใส่ถ้วยเล็กนะคะ เราจะเสิร์ฟแบบ นี้ค่ะ ค่ะ สีก็ออกแบบนี้นะคะ เป็นสีของน้ำมะพร้าวเผานะคะ แล้วก็เนื้อมะพร้าวนั่นเองนะคะ เราก็จะหยอดกะทิสดนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ลงไปราดหน้าเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ สุดยอดของความอร่อยนะคะ วันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ